ดูละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิทคอมฟรีโหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play อย่าลืมนะครับ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย oneD.net
เรามีอะไรชี้แจงเรื่องไหมคะ
เรามีอะไรจะชี้แจงไหมลูก
ในส่วนของเรื่องนี้นะคะนิ้งพูดได้แค่ในส่วนของนิ้งเนาะ สำหรับพี่เขาอะนิ้งก็ยังเป็นพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เรารักแล้วก็เคารพอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วน คือ
สำหรับท่านผู้สวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อบัตรชม
อะไรนะคะ
ที่ผู้หญิงผู้ชาย
ภาพยนตร์เรื่องซ้อจ๋านะครับในโรงภาพยนตร์ที่
พี่ผู้หญิงอีกคนนึงเป็นเพื่อนค่ะอีกคนนึงเป็นเพื่อนกัน ก็ในส่วนของพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เราเคารพรักเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
9 และโรงภาพยนตร์ที่ 4 สยามภาวลัยนะครับเรียนเชิญลูกค้าเข้าโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ
ด้วยความบริสุทธิ์ใจอะค่ะจริงๆแล้วเราได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่วันนั้นแล้วแล้วเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็
ส่วนท่านใดที่ต้องการซื้อในส่วนของน้ำป๊อปคอร์น ลูกค้าสามารถใช้บริการบริเวณชั้นที่ 6 ได้เลยนะครับ
นิ้งว่า มันผ่านมานานแล้วแล้วมันเคลียร์ไปจบแล้วมันก็เลยไม่มีอะไรแล้วอะค่ะในตอนนี้สำหรับ
ตอนนี้น้องๆเจ้าหน้าที่กำลังอำนวยความสะดวกในส่วนของน้ำ
สิ่งที่คุย
เรา
และป๊อปคอร์น
กันเป็นการเข้าใจผิดอะไรอะคะ
เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรส
อะไรนะคะ
สิ่งที่คุยกันเป็นการเข้าใจผิดอะไรอะ
ในระหว่างการชม
นิ้ง
คะ
ภาพยนตร์ให้กับลูกค้านะครับ
ขอไม่ลง detail ในเรื่องนี้แล้วกันค่ะเพราะว่าถ้าพูดไปมันกระทบหลายฝ่ายใช่มันกระทบหลาย
ลูกค้าสามารถใช้บริ การ
ไม่ตอนนี้มัน
บริเวณชั้นที่ 6 ได้เลยนะครับ
ชื่อเราอ่ะชื่อเรามันกระจายไปเยอะมากมันมีข้อมูลไหนที่มัน
ในส่วนของห้องน้ำเรามีให้บริการ
ไม่เป็นความจริงบ้างที่ลิงอยากจะพูด
ด้านฝั่งโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยทั้งสองฝั่งนะครับ
นิ้งยังไม่ได้ดูเลยค่ะว่ามันมีข้อมูลไหนหมายถึงว่าไม่ได้เข้าไปดูว่ามันมีแต่ว่าเห็นบ้างว่ามันมีเรื่องนี้ว่าพี่พลอยพูดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่
แล้วก็ทางฝั่งวิจิตรครัวก็มีห้องน้ำให้บริการอีกหนึ่งจุด และตอนนี้ลูกค้ายังพอมีเวลาในการเลือกซื้อในส่วนของน้ำป๊อปคอร์นและก็ห้องน้ำนะครับ
ว่าเนี่ยแหละค่ะคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราได้เกิดการคุยแล้วใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามแล้วกันว่าเป็นมือที่สามจริงไหมคะ
เออ นิ้งคิดว่า นิ้งเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นที่สามของใครค่ะใช่ค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องของเพื่อนก็คือ มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะพอมันไม่มีอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆมันไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อมันเป็นแค่เพื่อนกันนะก็เป็นแค่เพื่อนกัน
แสดงว่ากับครูนี่คือเพื่อนจริงๆ
ใช่ค่ะกับทูแล้วหลังจากนั้นก็คือยังไม่ได้เจอไม่ได้คุยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยไม่
ความสัมพันธ์กับครูไม่
สนิทกันแค่ไหนอะ
ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรต่อหรือยังคือไม่ได้คุยเลยอะค่ะ
กับครูไม่เคยใช้คำว่าแฟน
ไม่เคยใช้คำว่าแฟนแน่นอนค่ะไม่เคยใช้คำว่าแฟนแน่นอน
ภาพหนูกับพี่ทูสนิทกันออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมันเป็นภาพเก่าไหมคะหรือว่า
มันนานมากแล้วค่ะเรื่องนี้มันนานมากแล้วแล้วก็มันผ่านมานานแล้วแล้วก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันได้พูดคุยกันอย่าง ได้พูดคุยอย่างบริสุทธิ์ใจอะค่ะแล้วมันก็นิ้งก็เลยคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรต้องพูดแล้ว
ระยะเวลาที่บอกว่านานนี่คือเพื่อนปี
สักเท่าไหร่แล้ว
เออเออ
นี่ว่านิ้งพูดไปหมดแล้วค่ะว่ามันผ่านมานานแล้วแล้วเราน่าจะ move on จากเรื่องนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เราคิดว่าการเคลียร์ของเราครั้งเนี้ยมันจะทำให้เราหลุดคำครหานี้หลุดความสงสัยนี้ไปได้ไหมคะมันเคลียร์หรือยังในความคิดเรา
นี่คิดว่าเมื่อกี้นี้ตอบชัดแล้วนะว่าแบบมันไม่มีอะไรอะค่ะมันไม่มีอะไรหมายถึงว่า นิ้งได้เคลียร์ได้คุยแบบสมบูรณ์แบบได้ บริสุทธิ์ใจกับพี่เขาแล้วอะค่ะแล้วมันก็ผ่านมานานแล้ว
นานของนิ้งนี่คือช่วงที่พี่ทูคบกับพลอยถูกไหมคะ
มันผ่านมานานแล้วค่ะมันผ่านมานานแล้ว
เห็นบอกว่าพี่พลอย unfollow เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเราเห็นหรือว่าได้ยินจาก
ค่ะ
รู้ไหมเอ่ย
ข่าว
รู้ไหมว่าเขา unfollow เราไปเลย
อะไรนะคะ นิ้งเห็นจากข่าวค่ะ แต่ว่า นิ้งบอกตามตรงว่าพี่พลอยยังเป็นพี่ที่นิ้งรักและเคารพอยู่ดีค่ะ ตอนนี้ผ่าตัดพี่พลอยส่งผลไม้มาให้นิ้ง Simple Food นิ้งเจอพี่พลอยพี่พลอยเคยให้บัตรคือพี่พลอยก็ยังเป็นพี่ที่เรารักและเคารพอยู่ดีค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม
ก็ยังติดต่อกันก็ยังคุยกันดี
ส่งไปบอกพี่พลอยไหมคะว่า
ไม่ได้คุยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องก็เพิ่งเกิดเมื่อวานเนาะแล้ววันนี้ก็นิ้งก็ทำงานทั้งวันเลย
แล้วอยากจะคุยหรืออยากจะทำความเข้าใจกับพี่เขาไหม
นิ้งว่าเรา move on จากเรื่องนี้ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวนิ้งคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่นิ้งต้องคุยกับพี่เขาอะค่ะ ใช่
ทั้งหมดที่เข้าใจกันตอนนี้คือเป็นเรื่องเข้าใจผิดเหรอคะ
มาก มากมาก มากกว่าค่ะ มันเป็นเรื่องที่นิ้งน่าจะต้องคุยกับพี่เขามากกว่า แล้วเราก็เลยคิดว่า
ข่าวนี้มันมีผลกระทบกับเรายังไงบ้างตอนเนี้ย จิตใจความรู้สึกหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข่าวนี้มีผลกระทบกับจิตใจความรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ อืม
เครียดไหมทำให้เราเครียดหรือเปล่าทุกข์ไหมนอนไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่า มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องผ่านไปอะค่ะ หมายถึงว่า ไม่ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องผ่านมันไป แล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่านิ้งรู้สึกว่าที่นิ้งคุยอย่างบริสุทธิ์ใจหรือว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ นิ้งว่านิ้งเคลียร์มันแล้ว หมายถึงว่านิ้งว่านิ้งทำพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วอะค่ะ อย่างที่บอกว่า นิ้งรู้สึกว่า ด้วยความที่เราเป็นเนื้องอกแล้วแบบว่าพรุ่งนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะตื่นขึ้นมาได้เลยเนาะ หลาย ๆ อย่างเราเลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเราแบบซื่อสัตย์แล้วจริงใจมันคือโอเคแล้วอะค่ะ
แล้วหลังจากเนี้ยกับคนที่กำลังพูดถึงเราในโซเชียลไปแบบหลาย ๆ อย่างที่
อาจจะแบบ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องมันแบบไปกันใหญ่แล้วเราอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ ไม่มีอะไรจะบอกเลยแล้วก็คือนิ้งว่าสุดท้ายแล้วความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจ ความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจอะค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าความเป็นจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ทุกอย่างยืนยันได้ไหมคะว่าเป็นการเข้าใจผิดเท่านั้น
มีเรื่องอื่นจะอัปเดตไหมคะ
เรื่องนี้อัปเดตน่าอัปเดตสุดเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ที่หนูได้พูดหนูสบายใจขึ้นไหมคะแบบพอได้พูดแล้ว
ตอนนี้มีอยากได้ความกระจ่าง เออพอหนูได้ออกมาพูดตรงนี้
ว่า มันจะ พูดกว่านี้
มันก็เป็นสิ่งที่คาใจชาวเน็ตด้วย
ค่ะ อืม ได้พูดแล้วก็ดีขึ้นนะคะ หมายถึงว่าแบบ เพราะว่าเราก็ยืนยันว่าแบบ ความบริสุทธิ์ใจของเราคืออะไรตรงไหนแล้วเราพูดถึงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะและนิ้งคิดว่านิ้งพูดไปครบถ้วนแล้วว่าเรื่องราวมันประมาณนี้แล้วสำหรับทูก็คือมันเป็นแค่เพื่อนกันนะมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆ
ได้คุยกับพี่ทูไหมคะหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
เราจะไม่ไปเรื่องอื่นกันจริงๆแล้วค่ะ
ถ้ายังไม่เคลียร์ไงยังไม่เคลียร์
อะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
ตอนนี้นิ้งโสดไหมคะอ่ะ
นิ้งโสดค่ะตอนนี้นิ้งโสดค่ะแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเลยถ้าจะถามประเด็นต่อไปก็คือถามต่อไปได้เลย